สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q and A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในการกรองของเสียออกจากเลือด และรักษาสมดุลของน้ำ เกลือแร่ รวมถึงความเป็นกรดด่างในร่างกาย แต่พฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราหลายอย่าง กลับทำร้ายไตอย่างเงียบๆ คำถามสำคัญวันนี้คือ พฤติกรรมทำร้ายไตที่คนส่วนใหญ่มองข้ามมีอะไรบ้าง และเราจะสังเกตอาการเตือนของภาวะไตเสื่อมได้อย่างไร การปรับพฤติกรรมวันนี้คือกุญแจสำคัญในการป้องกันภาวะไตวายเรื้อรัง หรือ ซี เค ดี ในอนาคตครับ ส่วนที่ หนึ่ง ห้า พฤติกรรมที่ทำร้ายไตอย่างร้ายแรง ไตเป็นอวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราทำพฤติกรรมที่ผิดๆ ไตก็จะยิ่งเสื่อมเร็วขึ้น การกินเค็มจัดหรือโซเดียมสูง ข้อเท็จจริงคือ การบริโภคโซเดียมมากเกินไปทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อขับโซเดียมส่วนเกินออกไป พร้อมทั้งดึงน้ำไว้ในร่างกายเพื่อรักษาสมดุล ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งความดันโลหิตสูงถือเป็นสาเหตุหลักที่ทำลายหลอดเลือดในไต และนำไปสู่ไตวายได้ การดื่มน้ำน้อยเกินไป เมื่อดื่มน้ำน้อยเลือดจะข้น และไตต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการกรองของเสีย นอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไต และการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเป็นปัจจัยเร่งให้ไตเสื่อม การกินยาแก้ปวด หรือยาแก้อักเสบติดต่อกันนาน ข้อเท็จจริงคือ ยาในกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส เช่น ไอบูโปรเฟน นาโปรกเซน ที่ใช้บรรเทาอาการปวดข้อ ปวดเมื่อย หากรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยไม่มีการควบคุมจากแพทย์ จะส่งผลให้เลือดที่ไปเลี้ยงไตลดลง และทำลายเนื้อเยื่อไตโดยตรง การกินโปรตีนมากเกินความจำเป็น ในผู้ที่มีภาวะไตเสื่อมอยู่แล้ว การบริโภคโปรตีนมากเกินไป จะเกิดของเสียประเภทไนโตรเจน หรือยูเรียมากเกินกว่าที่ไตจะสามารถขับออกได้ทัน ทำให้ไตทำงานหนักกว่าเดิม การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่จะทำลายหลอดเลือดทั่วร่างกาย รวมถึงหลอดเลือดในไตโดยตรง ทำให้การกรองของไตลดลง ส่วนที่ สอง อาการเตือนของภาวะไตเสื่อมที่ต้องสังเกต โรคไตเรื้อรังมักจะไม่มีอาการในระยะเริ่มต้น จนกระทั่งเข้าสู่ระยะที่ สาม ขึ้นไป จึงจะเริ่มแสดงอาการอย่างชัดเจน บวม บวมบริเวณหนังตา ใบหน้า หรือขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังตื่นนอน เนื่องจากไตไม่สามารถขับน้ำส่วนเกินได้ ปัสสาวะผิดปกติ ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน หรือปัสสาวะมีฟองมากผิดปกติ บ่งชี้ว่ามีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะ อ่อนเพลียและซีด เนื่องจากไตไม่สามารถสร้างฮอร์โมนอิริโทรพออิติน ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงได้เพียงพอ ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง คันตามผิวหนังและเบื่ออาหาร เกิดจากการสะสมของของเสียหรือยูเรียในร่างกายที่ไตไม่สามารถขับออกได้ ส่วนที่ สาม การดูแลและป้องกันไตให้แข็งแรง ควบคุมโรคประจำตัว หากคุณเป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง คุณต้องควบคุมระดับน้ำตาลและความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่แพทย์กำหนดอย่างเคร่งครัด เพราะเป็นสาเหตุหลักของโรคไตเรื้อรัง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ให้ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน เพื่อช่วยให้การกรองของเสียเป็นไปอย่างราบรื่น เลี่ยงเค็มและหวาน ลดการบริโภคอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป และน้ำซุปเข้มข้น ซึ่งมีโซเดียมสูง ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยา ไม่ควรซื้อยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส มารับประทานเองอย่างต่อเนื่อง หากปวดเรื้อรัง ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อหาสาเหตุและรับยาที่ปลอดภัยต่อไต สรุปและ Take away เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับการดูแลไต พฤติกรรมเสี่ยงหลักคือ การกินเค็มจัด การดื่มน้ำน้อย และการใช้ยาแก้ปวดติดต่อกัน สัญญาณเตือนของไตเสื่อมคือ ตัวบวม และปัสสาวะมีฟองมากผิดปกติ กุญแจสำคัญในการป้องกันไตคือ การควบคุมความดันโลหิตและเบาหวาน ควบคู่กับการปรับอาหารและดื่มน้ำอย่างเพียงพอ ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่น ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q and A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ควรรีบไปตรวจค่าการทำงานของไต คือครีเอตินิน และ จี เอฟ อาร์ พร้อมกับตรวจปัสสาวะหาไข่ขาวรั่ว เพื่อประเมินสุขภาพไตของคุณ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ